อ่ะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ช่องคนริมโขง Channel นะครับ มาเยี่ยมสวนริมโขง สวนกล้วยนะครับผม นี่ กล้วยกำลังออกเลยครับ นะครับ สูงครับ เพราะว่าผมปลูกถี่นะครับ กะว่าจะทำให้มันห่างอยู่นะครับ นี่ครับ กอหนึ่งออก สี่ต้นห้าต้นเลยครับ หน่อแทงออกมานะครับ พอดีนะครับ ผมซื้อไผ่หวานนะครับ ไผ่บงหวานนะครับ ชนิดที่กินดิบได้นะครับ เนี่ยซื้อมามาปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เราก็จะมีไผ่หวานไว้กินแล้วนะครับ ซื้อมาหน่อละห้าสิบบาทนะครับ ยุงเยอะมากครับเพื่อน มีสองต้นเลย ซื้อมาสองต้นนะครับ สองกิ่ง เป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตก ปลูกง่ายหน่อยนะครับ ดินตรงนี้ดีมากนะครับผม ดินนุ่มดินอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยฮะ เป็นทางเป็นชันนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นระเบียงข้างบน นี่ครับ สองต้น ถัดไปทางโน้นผมจะเอากิมซุงมาลงนะครับ ตอนนี้น้ำโขงขึ้นสูงนะครับเพื่อนๆ ปีก่อนเนี่ยจะท่วมขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะครับ ตรงที่ กล้วยนะครับผม หวังว่าปีนี้จะไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าไผ่เพิ่งจะปลูกใหม่นะครับ ถ้าเขาโตแล้ว เอ่อ จะท่วมก็ไม่ว่ากัน <laughs> คงไม่ท่วมนะครับ น้ำโขง ตรงนี้ยังถางไม่เสร็จนะครับ พอดีตรงที่มือผมชี้เนี่ย พอดีนกทำรังนะครับ อ่า แม่นกกำลัง กำลังกกลูกอยู่ <laughs> เป็นตัวแรกก็เลย หยุดก่อนนะครับ ให้เขาโตก่อน เราก็ถางมุมอื่นก่อนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูไผ่นะครับ ดูไปด้วยกัน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเรื่อยๆนะครับ ดูพัฒนาการของเขาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้ผลไหม ดินดีขนาดนี้นะครับ กล้วยยังต้นสูงขนาดนั้นนะครับ ดูครับเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าเราปลูกถี่เกินไปนะครับ กล้วย มันสำปะหลังก็ปลูกไว้เหมือนกันนะครับ นี่ผมได้ตัดออก เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ พาเพื่อนๆมาดูแล้ว แล้วเราจะเดินขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ยุงเยอะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา นี่ครับ มาชมบรรยากาศ สวนกล้วยริมโขง อ่า เพื่อนๆ เพื่อนเห็นปีกล้วยไหมครับ นั่นแหละครับ ใหญ่เลยครับ นี่ ปีใหญ่มากนะครับ ไป แล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีมะพร้าวนะครับ ผมเอามะพร้าวมาลงไว้ด้วย ยุงก็กัด ดูเพื่อนๆ ดูมะพร้าวครับ นี่ นะครับ วางไว้เลยนะครับ ไม่ได้ผูก ไม่ได้ขุดหลุมปลูกนะครับ วางไว้นะครับ นี่ครับผม วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ เป็นมะพร้าวธรรมดานะครับ มะพร้าวแกงลูกใหญ่ อายุเติบโตหลายปีนะครับ กว่าจะได้กิน ไม่เป็นไรครับ ปลูกไว้ ให้เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเราทำกินอยู่นะครับ นะเพื่อนๆ โอ้โห ยุง เยอะมากนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ มะพร้าวลูกนี้ผมตั้งไว้เฉยๆนะครับ ดินชุ่ม อ่า เดี๋ยวขึ้นแล้วครับ ขึ้นข้างบนกันละ เดี๋ยวไปดูผักชายานะครับ ผักผงชูรส หรือมะละกอกินใบนะครับ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ เอ่อ คะน้าเม็กซิโกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เพื่อนๆนี่ผมปักไว้ ชำไปเลยนะครับ แล้วก็ อีก ตัวนี้ รอดแน่นอนครับ ครับ อ่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาข้างบนกันแล้ว ยุงเยอะครับ ตอนค่ำนะครับ แดดไม่ออก เนี่ยตรงนี้ผมก็จะถางนะครับ ถางแล้วก็ ทำการปลูก ขยับขึ้นมาอีกนะครับ กล้วยให้มันมีเยอะๆ ตอนนี้ผมอยู่บนระเบียงเขื่อนแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ต้องถางอีกนะครับ ปกตินี่จะรกมากนะครับ ผมก็จะถางไปเรื่อยๆนะครับ ถางไปเรื่อยๆตรงนั้น เนี่ยเป็น หน้าบ้านผมทั้งหมดเลยครับ ถางไป อ่ะโอเคแล้วเราเข้าบ้านกันนะครับ นี่ครับ มันยังเป็นชุมชนที่ยังไม่มีบ้านคนมากมายนะครับ มีอยู่สามสี่หลังคาเรือนนะครับ อันนี้เบลดอ ของหลวงเขามาปลูกให้นะครับ เนี่ย อันนี้ ดอกกาสะลอง ครับ เนี่ยปลูกไว้นะครับ สองต้น ต้นมะละกอ ต้นพริก มะเขือ นะครับ ต้นคูน พืชผักนะครับ แล้วเข้าบ้าน เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน นี่ ทองอุไรครับเพื่อนๆ สวยมาก ทองอุไรนะครับ อ่ะ อันนี้หน้าบ้านนะครับ ทางเข้าไปยังเป็นโคลนอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีตังค์มากพอที่จะเทคอนกรีตนะครับ นี่ครับกิมซุง ด้านหน้านี่ปลูกกิมซุงสอง สองกอ นะครับ ข้างในอีกกอหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับช่องคนริมโขง Channel นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม สวนหน้าบ้าน สวนริมโขงแล้วก็สวนในบ้านนะครับ มีผลหมากรากไม้ ต้นมะขามสองต้น มะพร้าวอ้อยนะครับ กล้วยมีหมดเลย แล้วก็สระบัวนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องคนริมโขงครับ สวัสดีครับผม